สวัสดีค่ะ ครูเมย์จาก Kru Mei English ค่ะ วันนี้เรามาฝึกทำข้อสอบ grammar กันนะคะ ข้อ 1 ค่ะ choice บอกว่ามีคำว่า or ข้อที่ 2 but 3 so และ 4 because นะคะ ข้อนี้เป็นการทดสอบเราเรื่องของ conjunction ค่ะ conjunction ก็คือคำสันธานหรือคำเชื่อมนั่นเอง จะสังเกตว่าข้อสอบพวกนี้เนี่ยออกบ่อยเหมือนกันนะคะ การเชื่อมก็คือเชื่อมระหว่างอันนี้จะเป็นการเชื่อมประโยคที่ 1 กับประโยคที่ 2 เข้าด้วยกันนะคะ อยู่ตรงกลางเป็นกาวให้ระหว่างซ้ายกับขวา ไปดูความหมายของแต่ละตัวนะคะว่าแปลว่าอะไรกันบ้าง conjunction ค่ะ เป็นการเชื่อมนะคะ เชื่อมอะไรได้บ้าง เชื่อมคำวลีก็ได้ อนุประโยคก็ได้ หรือประโยคสองส่วนเข้าด้วยกันนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอบ่อยๆ ก็จะเป็นแบบ coordination ก็คือ กลุ่มที่เชื่อมประโยคที่มีน้ำหนักความสำคัญเท่าๆกันสองข้างอะนะคะ แล้วโดยที่เราจะใช้เขาเรียกอะไรนะคำย่อแล้วกันนะใช้คำว่าคำย่อก็คือ fan boys นั่นเอง fan boys โอ้ย <laughs> fan boys ค่ะ มี F ค่ะ F ตัวแรกคือ for for มีความหมายว่าเพราะนะคะ จะใช้เชื่อมกับประโยคที่เป็นเหตุเป็นผลกัน and แปลว่าและ nor แปลว่าไม่ทั้งคู่นะคะ but แปลว่าแต่ or หรือ why yet ก็แปลว่าแต่เช่นกัน มีความหมายเหมือนกับ but นะคะ และ so แปลว่าดังนั้น แล้วอาจจะมีคำอื่นๆ อย่างเช่นในข้อสอบก็จะมีคำว่า because ใช่ไหมคะ because เนี่ยก็จะแปลว่าเพราะว่านะคะ เราไปแปลกันก่อน or หรือเมื่อกี้บอกไปละ but แต่ so ดังนั้น ถ้าทำคำเชื่อมค่ะ แน่นอนว่าเราต้องแปลนะคะว่าซ้ายขวาคืออะไรนะคะ เราจะเอาอะไรไปลงนะคะ It's going ขอโทษค่ะ It is going to rain. It is going to rain. ไม่ได้กำลังจะไปไหนนะ It's going to หมายถึงเห็นเป็น tense future นะคะ หรืออนาคตที่เห็นหลักฐานแน่ๆแล้วว่าสิ่งนี้จะเกิดแน่ๆนะคะ ก็คือมันอะกำลังจะฝนตกละ แน่ๆแน่ๆ I think ฉันคิดว่า you อะคุณอะนะ should bring should เป็นคำแนะนำค่ะ แปลว่าควรจะ I think you should bring an umbrella. ฉันน่ะนะคิดว่าคุณเนี่ยนะควรที่จะต้องนำร่มไปนะ ข้างหน้าบอกว่าฝนกำลังจะตก ไป เอาไปใส่ค่ะ ฝนกำลังจะตก หรือฉันคิดว่าคุณควรจะนำร่มไป ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ค่ะ ฝนกำลังจะตกแต่ฉันคิดว่าคุณควรจะนำร่มไป ฝนกำลังจะตกดังนั้นฉันคิดว่าคุณควรจะนำร่มไป หรือสุดท้าย ฝนกำลังจะตกเพราะว่าฉันคิดว่าคุณควรจะนำร่มไป เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ควรจะเป็น so เป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ การทำเรื่องของ conjunction นะ แปลได้แปลนะคะ แล้วก็พยายามเอาทุก choice ไปลงให้เหมาะสมนะ บางคนเนี่ยอาจจะเห็นปุ๊บ อาจจะตอบได้เลยแหละ แต่อันนี้ยังถือว่าเป็นกลุ่ม FANBOYS ที่ไม่ค่อยยาก แต่ถ้าไปเจอ conjunct ที่แปลกๆนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องแปลให้ถูกต้องด้วยนะคะ